แน่นๆนะ
แน่นๆแน่น
พาท่านมาที่ จุดชมวิวเสม็ดนางชีตำบลคลองเคียนนะครับตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ที่นี่ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพังงา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อทีเดียวนะครับเสม็ดนางชีได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับนี่นะครับบรรยากาศของเสม็ดนางชีในวันนี้นะครับ